ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ช่องร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็มีภารกิจครับผม นี่ครับเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ ก็วันนี้จะมาใส่ บันไดนะครับใส่บันไดให้กับเจ้าร็อกกี้เรา ก็นี่ใส่ไปแล้วครับเมื่อกี้ใส่ไปตัวหนึ่ง เหลือขันข้างบนครับเหลือขันน็อตข้างบน2ตัว อันนี้ยึดเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เสียตินช่วย วัดช่วยจับอยู่ครับแต่พอดีเสียตินไปทำธุระ ดูด้านข้างสิ ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ดูดีขึ้นเยอะเลย ก็ ทีมงานโทรหนึ่งเรายัง ไม่ได้ลงมือทำงานนะครับยังไม่ได้ลงมือทำงาน ยังไม่ได้วิ่งดิน นะครับ ก็เลย ถือเวลา นี้เป็นโอกาสดีครับ ดูแลบำรุงรักษารถ ของใครของมันครับ จานออสกับทอทงก็ ล้างรถอยู่หลังบ้านครับล้างแมคโครครับ ทำการล้างแมคโคร อยู่หลังบ้าน เดี๋ยวเราทำ เจ้าอินดี้เสร็จก่อน แล้วค่อยจะไป ดูน้องๆทำนะครับ ซึ่ง ทีแรกผมว่าจะ เดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เสยตินบอกว่าเดี๋ยวอยู่ก่อน เผื่อมีอะไรให้ช่วยก็เลยอยู่ครับผม อยู่ช่วยกันไปก่อน เดี๋ยวมาดูครับข้างนี้ครับ ตอนนี้ก็จะมาใส่ข้างนี้ โอ้มัดหมาเยอะมากพี่น้อง มัดหลายครับมัด วันมัดเขาใส่เด้ มัดหมาครับ <laughs> นี่ครับผม นี่ก็ขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ก็นี่ ส่วนแบตเตอรี่ก็ถอดออกเรียบร้อยครับ อยู่นี่ครับ น่าจะไฟหมดครับผม ไฟหมดไฟไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ พี่น้องนะ <laughs> ใช้ลิขสิทธิ์ พิชาตินิดนึง ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ จะได้ ดูวิธีการทำงานผมคนเดียว ว่าผมจะทำยังไง <laughs> มา โอ้เด้ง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  โอเค ร้อยครับเรียบร้อย เอาละ โอ้ยมัดมัดมัด มัดพี่น้องมัด หลายครับ เนื่องจากว่ามีหมาด้วยครับ หมาบักเสือ มาหยองมานอนอยู่ใต้ท้องรถ เฮ้ยมีมัด ครับผม คนเดียวก็บ่มีปัญหาครับ เอาเดี๋ยว ครับอุปกรณ์เฮาพร้อมทุกอย่าง เป๊ะเป๊ะ โอ้ยุ่งกัดอีก มัดพ่อยุ่งความเอา เรียบร้อยครับ โอเคครับผม นี่ครับผมสวยงามตามท้องเรื่องเป็นยังไงครับบานนี้ นี่ครับ เฮา สวยบ่สวยบ่ สวยทงว่าสวย นี่ครับ ฮะ เขาแกไปว่าไปเก็บเงินค่าดิน นี่ครับเวียกท่อท่งครับ ล้างรถมา3 มือแล้วพี่น้อง ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคันน็อตตัวข้างบนแป๊บหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยครับ แต่ว่าก็เหลือ เปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่ครับ เนื่องจากว่า ขั้วแบตเตอรี่ แตกหมดเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม แตกหมดเลย ขั้วแบตนะครับเหลือแค่นี้ครับแตกเองนะครับ ไม่ได้เกิดจากการ กระทำของบุคคลใดๆทั้งสิ้น <laughs> แตกครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันมีความร้อนเนาะครับ นี่ครับเนื่องจากว่าเขาขับมาแล้ว สาเหตุนี่น่าจะ โอ้ ขี้เกลือกินน้ำพี่น้องเดี๋ยว หัวได้ที่ต้องเปลี่ยนแน่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน อันนี้ก็ใส่ได้อยู่ครับ สองขวนี่ใส่ได้อยู่ แต่ว่าผมก็ซื้อมาเพื่อแล้วครับ นี่ก็ จากมือใดบุ แบตเตอรี่สีเหียลงล่าง ก็เดี๋ยวยังไปปูเล็กไหมครับปูเล็กไหม ปูหมดแล้ว รถเฮ็ดงานรถใช้งานครับถึงเวลาซ่อมบำรุงเฮาก็ รักษาเอาของไผของมันครับผม ก็ นี่ครับตัวนี้หักครับ อินดี้เห็นบ่แอนแตบแทงอยู่นี่พี่น้อง เนื่องจากว่า งานที่ผ่านๆมาช่วงวังหันนี้โอ้แบกคัก แบกจน บ่ฮู้สิแบกจังไดพี่น้องเอ้ย คันว่าไปเล่นงานเที่ยวอยู่ บ้านนาลากับบ้านตั้งงานเหมาครับ <laughs> โดยความว่า อยากได้เงินเขาเจ้าครับผม อย่างไรก็ต้องเฮ็ดก่อน มีงานให้เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ด ครับน้องบ่มีงานให้เฮ็ดก็หยุดคือกันครับผม เพิ่น เอิ้นเพิ่นส่วนก็บ่ได้ไปทางใดนำเพิ่นดอก เสียตินจอดก็จอดคือกันครับนี่เห็นบ่หักพี่น้องมันหักลงครับ ตัวนี้หักลง นี่ครับผม มันเลยเฮ็ดให้ดำผมลงบ่สนิทครับดำผมเลยสิโยกๆได้หน่อยนึง คัดซี่กับบิดครับนี่คัดซี่ดำ เนื่องจากว่ามือนั้นที่อยู่บ้านนาลาครับ รถมันจมเอียงหลาย ยกดำขึ้นหน่อยนึงพอแต่เอาดำลง คัดซี่ดำตัวนี้ครับมาค้างอยู่ทางนี้ มันเลยบิตัวนี้ออกมาแอนเลยครับ หลังจากที่เฮา หยุดบ่ได้วิ่งงานครับผม ก็ทำการซ่อมบำรุงเพิ่น ดูแลรักษาเอา ของไผของมันครับ ซุปเปอร์เกียร์ก็ จานออดก็ล้างมือว่านกับทอดธงครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ ดูนะครับจอดอยู่นู่นครับ วางแผนกันอีกว่าสิไป ต่อเทรลเลอร์จังไดครับบาดนี้ ครับผม ก็สิได้เห็น เทรลเลอร์ประจำทีมงานโทหนึ่งรอๆน้ำเขาครับ คุณปูก็สิเบาบางลงจังน้อยครับงาน เบิ่งสภาพรถน้ำมันเสียติน <laughs> ยังพี่น้องเอ้ย ครับเนื่องจากว่าเจอ ด่านใหญ่ครับนี่ คือปิดด่านครับผม ไปใช้บ่ได้ครับ เพราะว่าด่านใหญ่สตาร์ทบ่ติดครับ <laughs> ขี้ฝุ่นเกาะครับ นี่ละสภาพ หลังจาก จบฤดูกาลเนาะครับ เพราะว่าสิเป็นรถอีหยัง ก็ จังมาค่อยๆไล่เก็บเอาครับผม ค่อยๆไล่ดูแลกันเอา นี่ บ่ฮู้เพิ่นสตาร์ทจักเทื่อบ่บุ <laughs> เจ้าของเพิ่นก็เลย <laughs> นี่ครับว่าจอดโดนบ่โดนครับนี่เบิ่งหลักฐานเอานี่ บ่มีอะไรกระดิกครับห้อยล้อบ่มีเห็นบ่นั่น <laughs> แต่ละคันบ่มีห้อยล้อตีงเลยครับนี่ นี่ก็บ่ได้ตีงเลยพี่น้องเบิ่งห้อยล้อบ่มีเลยเห็นบ่ <laughs> ครับ นี่ เรียบร้อยครับบาดนี้เดี๋ยวสิเป็นการเปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวสิทำการเปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่เดี๋ยวพี่ๆน้องๆ คอยติดตามรับชมครับ มัดหลายครับมัดหลาย ต้องหา แนวมากลบมัดก่อนพี่น้อง โอ้ มัดเขาใส่ <laughs> มัดมัดมัด เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้พี่น้องเปลี่ยนขั้วให้เพิ่นครับ เดี๋ยวเด้อ เบอร์10ครับเบอร์10 อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องพร้อมครับผม นี่ครับ ได้เบอร์10มาแล้ว เฮาก็สิเปลี่ยนขั้วแบต2ขั้วนี้ครับ เนื่องจากเกิดการละลายของขั้วแบตเตอรี่ครับอันตรายครับผม ต้องเอาออกครับต้องขันออกเด้อ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน โทหนึ่งแล้วก็ร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดนำเด้อครับผม ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนครับ ที่เขามารับชมครับผมที่เขามาติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อสวัสดีครับ